เป็นการฝึกทดสอบ ครูผู้ช่วยนะครับครูผู้ช่วยใหม่ นะในหัวข้อ SCBA อุปกรณ์ ช่วยหายใจนะครับชนิดมีถังอากาศนะครับ SCBA นะครับ ให้เขาฝึก ในการหายใจนะครับ แล้วก็จะมาดูว่าเขาใช้อากาศไปเท่าไหร่